E F M on T V.
ชัวร์หรือไม่ ใช่หรือมั่ว
ไม่จริง แน่นอนอยู่แล้ว ไม่จริงค่ะ
กลับมาในช่วงสุดท้ายครับกับ EFM on TV ช่วงนี้นะครับแหมสุดสัปดาห์ทั้งทีก็ต้องมาแนะนำหนังดีๆให้ได้ดูกันหน่อย
ใช่ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าวันนี้กอสซิบกันเขาจะมาแนะนำภาพยนตร์อะไรที่น่าดูในสุดสัปดาห์นี้บ้างค่ะ
Some of you ask, why did I leave Hollywood? Well, I left because... because I fell in love with a charming prince.
มาถึงช่วงแนะนำหนังใหม่ Movie Recommend ประจำสัปดาห์นี้ครับ เริ่มต้นกันด้วย Grace of Monaco หนังประวัติของ Grace Kelly นักแสดงฮอลลีวูดที่ได้แต่งงานกับเจ้าชายของประเทศโมนาโก จนได้เป็นเจ้าหญิงเกรซ แต่การเป็นเจ้าหญิงของเธอนั้นไม่ง่ายครับ เพราะต้องเจอกับปัญหามากมายทางด้านการเมืองและชีวิตส่วนตัว โดยหนังเรื่องนี้ครับได้นักแสดงรางวัลออสการ์อย่างนิโคลคิดแมนมารับบทนำและมีโอกาสได้ไปฉายเปิดที่เทศกาลหนังเมืองคานส์ปีนี้อีกด้วย โดยรวม Grace of Monaco ถือว่าเป็นหนังดราม่าที่ดูสนุกแม้จะขาดมุมลึกของบทอยู่บ้าง แต่ก็น่าจะถูกใจผู้ชมได้ไม่ยากครับ
Because I still love you. She's meeting with a French private detective. Family is all that matters. So what did de Gaulle promise you to sell out yours?
Mommy, why are you crying?
If your family is to survive, you need to give them an ideal they can protect.
The government gave us carte blanche. We were two hundred scientists, and our mission was to develop an ethnic bomb capable of decimating the black population.
มาต่อกันที่ Zulu หนังแอคชั่น thriller ผลงานล่าสุดของพระเอกขวัญใจสาวๆ ออร์แลนโด บลูม ในบทตำรวจมาดเซอร์ของแอฟริกาใต้ ที่ต้องสืบคดีฆาตกรรมสาวในสวนแห่งหนึ่ง แต่ยิ่งสืบคดีนี้ได้ลึกมากเท่าไหร่ ยิ่งทำให้เขานั้นต้องเข้าไปเกี่ยวพันกับผู้มีอิทธิพลในพื้นที่มากยิ่งขึ้นเท่านั้น โดยนอกจากบลูมแล้วครับ หนังเรื่องนี้ยังมี Forest Whitaker นักแสดงรางวัลออสการ์จาก The Last King of Scotland มาร่วมแสดงอีกด้วย โดยรวมหนังไม่ได้เน้นฉากบู๊มากนะครับแต่จะเป็นการเน้น thriller แบบดิบๆ ใครที่ชอบแนวนี้ก็สามารถลองไปชมกันได้ครับ
To make peace with your enemies. Then you work with your enemies, and they become your partners. We decided that we were going to live together. The past is the past. Some things aren't easy to forgive.
เปลี่ยนอารมณ์มาที่หนังไทยกันบ้างครับกับห้องหุ่นเวอร์ชันล่าสุดจากกันตนาโดยหนังครับมาเล่าเรื่องราวในรุ่นหลานจากเวอร์ชั่นของละครซึ่งหนังได้อนันดาเอเวอริงแฮมมารับบทนำในบทของชายที่เพิ่งสูญเสียน้องสาวโดยเขาเองนั้นเริ่มสงสัยว่าการเสียชีวิตของน้องสาวนั้นอาจเกี่ยวข้องกับการที่หุ่นของเธอเพิ่งปั้นเสร็จก็เป็นอันได้สำหรับกระแสคำวิจารณ์จากรอบสื่อในเรื่องห้องหุ่นนี้ครับค่อนข้างชื่นชมในแง่ของงานสร้างที่ดีในระดับต้นๆของหนังไทยเลยทีเดียวแต่ถูกวิจารณ์ในแง่ลบเกี่ยวกับการเล่าเรื่องและความสนุกของหนังครับ
คุณทำอะไรหรือเปล่าอะนบ
ปิดท้ายกันด้วยหนังไทยที่กระแสแรงสุดๆในตอนนี้ครับสำหรับผู้บ่าวไทบ้านอีสานอินดี้หนังที่กวาดรายได้ไปแล้วกว่า สิบห้า ล้านบาทจากการฉายเฉพาะภาคอีสานเพียงภาคเดียวเท่านั้นหนังเล่าเรื่องราวของพระเอกครับซึ่งรับบทโดยอาร์ตี้ธนฉัตรที่ต้องมาอกหักเมื่อคนรักกลับมาจากต่างประเทศและพาแฟนฝรั่งกลับมาด้วยใครที่ชอบหนังสนุกครบรสถ่ายทอดวัฒนธรรมความเป็นอีสานแล้วก็ไม่ควรพลาดสำหรับหนังไทยปรากฏการณ์เรื่องนี้ครับ
เป่ายางข้างโคนมื่นไหลหล่นตกน้ำห้องไหล ไปเล่นหมูลีจำหมูมีหมูมกหมูไม้ จากน้อยจนใหญ่อุ่นไอดินถิ่นท้องทุ่งนา
แนะนำหนังใหม่ไปทั้งหมด สี่ เรื่องในสัปดาห์นี้นะครับ ชอบแนวไหนก็สามารถเลือกชมกันได้เช่นเคย ก็สิบกันรายงานครับ
เจ้าอยู่ประเทศใดนี่
อยู่อังกฤษครับ
เป็นแฟนผีเด้
เป็นอยู่แล้วมากโหดกระดูกเลยนั่นน่ะ
แฟนหงส์แฟนหงส์
หงแดงนั่นน่ะผมก็เชื่อดอก
เออ
ผมจะพิสูจน์ได้เมืองนอกมันมีวิธีง่ายๆเมืองนอกเอามือมาคล้ายๆกันมันมีวิธีเบิ่งถ้าเบิ่งลายมือเราสิรู้เด้
พิสูจน์จังไดพิสูจน์ อ่า เออ
เจ้าเป็นแฟนแท้
อืม
ของหงแดงหรือเปล่าเด้
อืม
ผมว่าเจ้าเป็นอีหลีเด้ผมยอมรับเด้
เป็นดีดีหรอ
แม่นเป็นอีหลีเด้
เป็นแล้ว
นั่นแหละเพราะว่าอย่าง
เพราะหยัง
มือเปล่าไม่มีถ้วย
อื้อหือกระแสดีมากนะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้
อืม ใช่แล้วนะครับ ถือว่าเก๋มาก คนต้องจับตามองให้ดีนะฮะ หลังจากที่เข้าฉายในกรุงเทพในสัปดาห์นี้ หลังจากที่ไปกวาดตระเวนรายได้แบบมหาศาล เหนือความคาดหมายมาก
ค่ะ
ๆ จากทางภาคอีสานมาก่อน
ใช่
ครับผม
อ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ กลับมาติดตามกันได้ค่ะสำหรับข่าวบันเทิงค่ะ ข่าวไหนชัวร์หรือไม่ใช่หรือมั่ว ติดตามที่เรากับ EFM on TV ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
ครับ วันนี้อั๋นกับดาด้าและทีมงานลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ